เราเองก็ปรารถนาความสุข เราเองก็ไม่ควรจะมีเวรกับใคร เพราะใครก็ไม่ปรารถนาเวร เราเอง ก็ไม่ควรจะเบียดเบียนผู้ใด เพราะใครก็ไม่ต้องการให้เกิดการเบียดเบียน คราวนี้ต้องมองมาที่ตัวเราก่อน เรียกว่าเห็นอกเรา แล้วก็เห็นอกเขา ไม่ใช่การแผ่เมตตานี่แบบ มองมาที่ตนเองและเป็นคนเห็นแก่ตัว ความจริงคนเรานี่ถ้าไม่เห็นความจริงจากตนเองซะแล้ว จะไปรู้จักคนอื่นได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมาก การที่เรามาเจริญสมาธิภาวนาเรามาประพฤติปฏิบัตินี่ก็เพื่อจะรู้จัก ความเป็นจริงของชีวิตเราเอง เมื่อรู้จักตัวเราแล้วก็จะขยายสรรพสิ่งทั้งหมดสัตว์ทั้งหลายมันก็เหมือนเหมือนกันกับเรา จึงเรียกว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดมาพร้อมกับกิเลสตัณหา เขาทั้งหลายมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันกับเรา แล้วเราก็ควรจะต้องให้อภัยกันเราเองก็ไม่ควรจะต้องผูกเวรผูกภัย